หัวแม่มือสวัสดีนิ้วก้อย พบกันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อมาก็เป็นนิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย หัวแม่มือบอกลานิ้วก้อย ลากันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อมาก็เป็นนิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือสวัสดี สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลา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  โอลันลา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  สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูฟ้า Rungkan Aueafuea นะคะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สามนะคะ โรงเรียนวัดพะยอมเองนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูฟ้านะคะ ในหน่วยเรียนรู้ร่างกายนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะสอนให้ตรงกับแบบฝึกหัดที่เด็กๆได้รับไปนะคะอ่ะหน่วยเรียนรู้ร่างกายวันนี้มาพบกับคุณครูฟ้าเองเนาะอ่ะขอทำจอให้เล็กลงหน่อย เด็กๆจะได้มองเนื้อหาเห็นนะคะอ่ะวันนี้นะคะหน่วยเรียนรู้ร่างกายง่ายๆ จะเป็นการเหมือนทบทวนให้เด็กๆลองฟื้นความจำของเด็กๆดูสิว่าเด็กๆอนุบาลสามของคุณครูฟ้านั้นจะจำได้หรือเปล่า มาดูกันค่ะอ่ะเริ่มที่อวัยวะภายนอก ดูจากรูปแล้วโอ้โหมีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะอวัยวะภายนอกนี้นะคะ เริ่มที่ตาของเรา ตาของเรามีทั้งหมดสองข้างนะคะ ตาสองข้างนี้นะคะ มีหน้าที่เอาไว้มองดูสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะคะ ต่อไปเป็นหัว นี่คือหัวของเรานะคะ หัวของเรานะคะก็จะมีอวัยวะส่วนอื่นที่อยู่ในที่อยู่นี่ในหัวของเราด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นจมูก จมูกมีหน้าที่ไว้หายใจแล้วก็ดมกลิ่นได้ด้วยนะ ต่อไปเป็นอะไรเนี่ย อะไรคะ หู หูมีทั้งหมดกี่ข้างเอ่ย มีทั้งหมดสองข้างแต่อยู่คนละฝั่งกันนะคะ มีหูสองข้างเนาะ ต่อไปเป็นปาก ปากมีหน้าที่ไว้ทำอะไรเอ่ย มีหน้าที่ไว้ทำอะไรนะคะ มีหน้าที่ไว้พูดคุยสื่อสารแล้วก็รับประทานอาหารเนาะ อ่า ต่อไปเป็น นี่ คืออะไรคะ มือ มือมีทั้งหมดสองข้างนะคะ มือของเรามีหน้าที่ไว้หยิบจับสิ่งของ แต่ช่วงนี้เราต้องทำไงคะ ล้างมือบ่อยๆใช่ไหม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเอง อ่ะ ต่อไปเป็นขาค่ะ เด็กลองก้มลงไปดูขาของตัวเองสิ ขาของเราก็มีสองข้างเหมือนกันใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปเป็นนี่ เป็นอะไรคะ เป็นแขน แขนมีทั้งหมดสองข้างเหมือนกันเนาะ ต่อไปเป็นหัวเข่าค่ะ บังหรือเปล่าเอ่ย หัวเข่านะคะ หัวเข่านี้นะคะ ก็มีสองข้างเช่นเดียวกัน อ่ะ ต่อไปเป็นเท้า อยู่ด้านล่างเหมือนกันนะคะ เท้าก็มีหน้าที่เดินแล้วก็พยุงตัวของเด็กๆเอง อ่ะ เมื่อเรามารู้จักอวัยวะภายนอกแล้ว ไหนลองมารู้จักอวัยวะภายในดูบ้างสิ อวัยวะภายในมีอะไรบ้าง อย่างแรกค่ะ คือสมอง สมองจะอยู่ด้านในนะคะ เราไม่เคยเห็นค่ะว่าสมองเป็นยังไง เพราะมันอยู่ข้างในใช่ไหมคะ สมองนะคะ มีหน้าที่ควบคุมและสั่งการการเคลื่อนไหว แล้วก็พฤติกรรมต่างๆของร่างกายนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็น หัวใจ หัวใจอยู่ตรงไหนเอ่ย หัวใจของเรานะคะ จะเท่ากำปั้นของเด็กๆเลย กำมืออย่างนี้ แล้วก็หัวใจ จากในรูปจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ แต่ความจริงหัวใจเขาจะค่อนมาทางซ้ายของเรานิดนึงนะคะ หัวใจนะคะ มีหน้าที่สำคัญในการสูบฉีดเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย โอ้ สูบฉีดเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ทำให้ เอ่อ เลือดเนี่ย ในเลือดก็จะมีออกซิเจนนะคะ ในการไป เลี้ยงเซลล์ต่างๆของร่างกายนั่นเอง ต่อไปเป็นอะไรเอ่ย ต่อไปเป็นกระดูก กระดูก อยู่ตรงไหนคะ กระดูก กระดูกนะคะ อยู่นี่ทุกส่วนต่างๆของร่างกายเลยนะคะ จะเป็นแข็งๆเนี่ย พอเด็กๆลองจับ เนี่ย ลองจับนิ้วดูก็ได้ จะมีแข็งๆอยู่ข้างใน เขาเรียกว่ากระดูกนะคะ กระดูก เอ่อ เป็นอวัยวะที่ มีหน้าที่ในการค้ำจุนโครงสร้างของร่างกาย แล้วก็ช่วยในการเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างสะดวกนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นปอด ปอดอยู่ตรงไหนเอ่ย เออ ตามที่ชี้นี้เลยค่ะ ปอดนะคะ จะอยู่นี่หนึ่งข้าง แล้วก็สองข้าง ปอดทั้งหมดจะมีสองข้างนะคะ ปอดทำหน้าที่แลกเปลี่ยนออกซิเจน ในร่างกายของเราใช่ไหมคะ แต่ช่วงนี้เราก็ต้องระวังเนาะ โอ้ เราต้องทำไมคะ ใส่แมสใช่ไหมคะ เพื่อป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ไม่ให้เข้าสู่ร่างกาย ถ้าเนี่ย ถ้าเจ้าเชื้อโควิด สิบเก้า ลงไปเนี่ย มันจะลงไปสู่ปอดของเรานี่แหละค่ะ จะไป เขาเรียกว่าไปทำลายปอดของเราเนาะ อ่า ต่อไปเป็นลำไส้ อ่ะ ครูฟ้าขอขยับมาฝั่งนี้นะคะ เป็นลำไส้ ลำไส้นะคะ มีทั้งหมดสองชนิด เอ๊ะ แล้วลำไส้อยู่ตรงไหนคะครูฟ้า ทำไมเขาชี้อยู่ตรงนี้ อ่า จะมีลำไส้ใหญ่ซึ่งเป็นตรงนี้นะคะ นี่สีชมพูตรงนี้นะคะ เป็นลำไส้ใหญ่ แล้วก็ลำไส้เล็กเป็นสีเหลืองๆตรงนี้นะคะ ลำไส้ใหญ่และลำไส้เล็กนะคะ มีหน้าที่ในการดูดซึมสารอาหารที่ย่อยมาจากกระเพาะอาหารนั่นเอง อ่ะ ต่อไปเป็น อ่ะ ขอย้ายมาฝั่งนี้เหมือนกัน เป็นกระเพาะอาหารนะคะ กระเพาะอาหารมีหน้าที่ในการย่อยสลายสารอาหารที่จากชิ้นใหญ่ๆให้มันเล็กลงมาโดยใช้ โดยอาศัยการทำงานของกรดเกลือนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการดูดซึมในลำไส้ต่อไปนั่นเอง อ่ะ เรามารู้จักอวัยวะภายนอก อวัยวะภายในแล้ว ต่อไปจะเป็นการ อุ๊ย นี่ครูฟ้าอยากให้เด็กดู ครูฟ้าขอย้ายครูฟ้ามาทางนี้ก่อนนะคะ เอ๊ะ ลองสังเกตพวกเราสิ เอ๊ะ ทำไมคุณครูฟ้าให้เด็กๆสังเกต เอ่อ เด็กที่อยู่ในรูปนี้นะ ทำไมคะ เพื่อให้เด็กๆดูซิว่าเขามีอะไรที่เหมือนกัน และก็มีอะไรที่แตกต่างกัน เออ ที่ครูฟ้าให้เด็กๆดูนะคะ เพื่อให้เด็กๆรับรู้ความแตกต่างของตนเองและผู้อื่น ตนเองและผู้อื่นในที่นี้คือ เรามีอวัยวะภายนอกภายในเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่าเรามีอะไรที่ไม่เหมือนกัน เรามีหน้าตาเหมือนกันไหม เรามีหน้าตาไม่เหมือนกันค่ะ บางคนก็ผมเป็นสีดำ บางคนผมสีน้ำตาล หรือว่าบางคนผมสีเหลือง เห็นไหมคะ อ๋อ เรามีความแตกต่างกัน อย่างตัวเราเองกับเพื่อนเราอะค่ะ มีหน้าตาเหมือนกันไหม ก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ทุกคนมีความแตกต่าง สมมติว่าเพื่อนคนหนึ่ง โอ้โห ผมยาวมากๆเลย แต่อีกคนผมสั้น เห็นไหม ก็แตกต่างกันแล้วนะคะ ขนาดคุณพ่อคุณแม่เราก็ยังมีหน้าตาไม่เหมือนกัน แต่ว่าเขาก็ยังยอมรับความแตกต่างแล้วก็อยู่ด้วยกันได้ใช่ไหมคะ เราเองก็เหมือนกันค่ะ เพื่อนของเรานะคะ ถึงจะหน้าตาไม่เหมือนกัน นิสัยไม่เหมือนกัน แต่เราก็ต้องอยู่ด้วยกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยนะคะ อ่ะ นี่สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือ หน้าตา สีผม ทรงผม สีผิว ส่วนสูง เพศ แล้วก็เสื้อผ้านะคะ ที่อยากให้เด็กๆสังเกตว่า เอ๊ะ ทำไมเขาไม่เหมือนกันนะ อ่ะ ขอย้ายมาฝั่งนี้ ต่อมานะคะ จะเป็นการ ให้เด็กๆรู้จักการรักษาความสะอาดของร่างกาย ครูฟ้ามีคลิปวิดีโอให้เด็กๆดูนะคะ เป็นคลิปวิดีโอจากโรงเรียนอนุบาลเด่นหล้านะคะ วันนี้คุณครูมีอะไรจะมาให้เด็กๆได้ดูกันเนาะ อ่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะครูพุ่มค่ะ
ครูก้อยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันในคลิปนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูพุ่มครูก้อยจะมาสอนเด็กๆเรื่องการอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายนะคะ อันดับแรกเลยนะคะที่เด็กๆตื่นขึ้นมาตอนเช้า เด็กๆต้องทำอะไรเอ่ย
ค่ะเด็กๆขาตื่นนอนมา อย่าลืมล้างหน้าแปรงฟัน
ค่ะ เอ๊ะครูก้อยแล้วเวลาแปรงฟันของเราเนี่ยเราใช้อะไรแปรงฟันคะ
ใช่ค่ะเด็กๆที่บ้านเด็กๆต้องมีทุกคนแน่เลย
อันนี้หรือเปล่าคะครูก้อยคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นแปรงสีฟันกับยาสีฟันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะครูพุ่ม
อ่าค่ะเด็กๆใช้สองอย่างคู่กันนะคะพอเราแปรงฟันเสร็จแล้วนะคะเราทำอะไรต่อเอ่ย
ก็อย่าลืมอาบน้ำนะคะ
อาบน้ำอื
เด็กๆคะที่บ้านเด็กๆอ่ะต้องมีทุกคนแน่เลย
ม
ก็คือสบู่เหลวนะคะเด็กๆ
อืมเอ๊ะครูก้อยคะสบู่เหลวอันนี้ใช้สระผมได้หรือเปล่าคะ
ใช้ได้ค่ะเดี๋ยวนี้นะคะ
อืม
ผลิตภัณฑ์เดี๋ยวนี้ออกมาใช้ได้ทั้งสระผมแล้วก็ทำความสะอาดร่างกายนะคะเด็ก
อื ม เวลาเด็กๆอาบน้ำสบู่เหลวตัวนี้แล้วอย่าลืมล้างตัวให้สะอาดนะคะพอล้างตัวเสร็จแล้วเราออกไปข้างนอกเช็ดตัวให้แห้งแล้วก็ไปทาครีมตัวนี้เลยค่ะครูก้อย
ๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะโลชั่นบำรุงผิวนะคะเด็กๆเด็กๆต้องทาหลังอาบน้ำด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะเด็กๆคลิปนี้ครูก้อยกับครูพุ่มก็ขอจบไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปหน้าเด็กๆอยู่บ้านอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะแล้วชวนคุณพ่อคุณแม่ฝึกให้เด็กๆช่วยเหลือตัวเองโดยการอาบน้ำสระผมหรือแปรงฟันแล้วมาเจอกันใหม่นะคะเด็กๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะแล้วก็จบไปแล้วนะคะ ขอบคุณคุณครูพุ่มแล้วก็คุณครูก้อยมากๆนะคะ ที่จะที่มาบอกเกี่ยวกับการรักษาความสะอาดของร่างกาย คุณครูพุ่มกับคุณครูก้อยบอกแล้วว่า หลังจากที่เราตื่นนอนขึ้นมาแล้วเราต้องทำอะไรเอ่ยเราต้อง แปรงฟันนะคะ โดยใช้แปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันใช่ไหมคะ หลังจากแปรงฟันเสร็จแล้วเราก็ต้องล้างหน้าแล้วก็อาบน้ำด้วยสบู่เหลวหรือว่าสบู่ก้อนก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมหมั่นสระผมบ่อยๆด้วยใช่ไหมคะ พออาบน้ำเสร็จแล้วเราก็เช็ดตัวให้แห้ง เช็ดเช็ดเช็ดเสร็จแล้วเราต้องทำอะไรต่อคะ ต้องทาเลยนะ ทาเลยนะคะ ทาครีมบำรุงผิวด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ผิวของเด็กเนี่ยแห้งจนเกินไป อันนี้เป็นการรักษาความสะอาดของร่างกายนะคะ มาดูสไลด์ถัดไปซิคุณครูฟ้ามีอะไรให้ดู สไลด์นี้นะคะจะเป็นการบอกถึงการปฏิบัติตนให้มีพลานามัยที่ดีและสุขภาพที่แข็งแรง อันดับแรกเลยค่ะต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่น นม ผัก ผลไม้ ข้าวนะคะ ก็ต้องรับประทานให้ครบทุกมื้อด้วยนะคะ เพื่อให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ส่วนขนมหวานหรือว่าขนมขบเคี้ยวเนี่ย ทานได้แต่ว่าไม่ไม่ควรเยอะเกินไป ควรทานให้พอดีนะคะ เพื่อป้องกันฟันของเราไม่ให้ผุแล้วก็ไม่ให้เราเนี่ยขาดสารอาหารในร่างกายเนาะ ลำดับต่อไปค่ะ เราต้องออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ อ่า ออกกำลังกายกันอย่างสมมติเด็กๆอยู่ที่บ้านอาจจะวิ่งอยู่ภายในบ้านก็ได้ หรือว่าอาจจะหากิจกรรมอื่นๆทำเช่นช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้านก็ได้นะคะ ก็เป็นอีกอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่ช่วยเหมือนทำให้เราได้ออกกำลังกายเหมือนกันนะคะ อ่า ต่อมาเป็นการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ คือยังไงคะ อ๋อ ถึงเวลานอนเราก็ต้องนอนนะคะ ไม่ใช่ถึงเวลานอนแล้วแต่โอ้ขอดูมือถืออีกนิดนึงได้ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่ ได้ไหมอะคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าถึงเวลานอนเราก็ต้องนอนใช่ไหมคะ อย่ามัวแต่ดูมือถือจนเกินไปนะคะ จะทำให้เราเสียสายตาแล้วก็เวลาพักผ่อนก็ไม่เพียงพอด้วย อ่ะ ต่อมานะคะ คือการดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาดอยู่เสมอเหมือนกับที่คุณครูปุ้มกับคุณครูก้อยบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ คืออาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันให้เรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมทำความสะอาด เอ่อ ทำความสะอาดของใช้ต่างๆในบ้านให้สะอาดอยู่เสมอด้วยนะคะ อ่า ต่อมาอันนี้คือ สุขบัญญัติสิบประการนะคะ สุขบัญญัติสิบประการเด็กๆเคยได้ยินคำนี้บ้างหรือเปล่าเอ่ย สุขบัญญัติสิบประการนะคะ คือสิ่งที่เราควรจะต้องทำใน ในการดำเนินชีวิตของเรานะคะ คือการดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาดนะคะ เหมือนสักครู่นี้ที่คุณครูฟ้าบอกไปนะคะ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น อย่างที่สามค่ะ คือรักษาฟันให้แข็งแรง แปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธี อย่างที่สี่ค่ะ ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาทนะคะ อย่างที่ห้า ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารและหลังการขับถ่ายนะคะ อย่างที่หก ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปี อ่า อย่างที่เจ็ดนะคะ กินอาหารสุกสะอาดปราศจากสารอันตรายและหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด อย่างที่แปดค่ะ ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ อย่างที่เก้าค่ะ งดสูบบุหรี่และดื่มสุรานะคะ อย่างที่สิบค่ะ คือการมีจิตสำนึกต่อส่วนรวมนะคะ ร่วมสร้างสรรค์สังคม ซึ่งช่วงนี้เองเราก็ต้องทำไงคะ เว้นระยะห่างใช่ไหมคะ ใส่แมสตลอดเวลาก็ล้างมือบ่อยๆ เพราะช่วงนี้เป็นอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ เราเองก็ต้องมีจิตสำนึกในการรับผิดชอบต่อส่วนส่วนรวมและสังคมด้วยนะคะ ต้องใส่แมสแล้วก็เว้นระยะห่างด้วยนะ อ่ะ อันนี้นะคะ คุณครูฟ้าขอทวนนะคะ จากคลิปที่แล้วที่คุณครูปีใหม่ได้มาบอกเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับวิธีล้างมือให้สะอาดเจ็ดขั้นตอนด้วยกันนะคะ ซึ่งเจ็ดขั้นตอนนี้นะคะ คุณครูปีใหม่เคยบอกไปแล้วนะคะ ในคลิปที่แล้ว แต่วันนี้คุณครูฟ้าอยากจะมาทวนให้เด็กๆฟังว่า เจ็ดขั้นตอนนี้มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มด้วยการ ล้างด้วยน้ำและสบู่ หรือใช้ฝ่ามือถูกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ ที่คุณครูปีใหม่บอก แล้วก็ สเต็ปที่สองนะคะ ใช้ฝ่ามือถูหลังมือและซอกนิ้ว คือการทำอย่างนี้ อย่างนี้ทำอย่างนี้นะคะ ส่วน อย่างที่สเต็ปที่สามนะคะ ใช้ฝ่ามือถู ฝ่ามือและถูซอกนิ้ว คือการทำอย่างนี้นะ อย่างที่สี่ใช้หลังมือ ถูฝ่ามือคือการ กำไปนี่ฟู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 ทั้งสองข้างเลยนะ สเต็ปที่ห้าค่ะ คือการใช้ฝ่ามือถูหัวแม่มือโดยรอบอย่างนี้อย่างนี้นะ ชึบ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 สองข้างเลย สเต็ปที่หกค่ะ ใช้ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือทั้งสองข้างเลยนะคะ สเต็ปสุดท้าย สเต็ปที่เจ็ดค่ะ คือการใช้ฝ่ามือถูรอบข้อมือนี่ชึบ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 อืม ไม่ใช่แบบรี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 บถูแล้วแบบรีบรีบเสร็จนะคะ ไม่ได้นะ เราต้องค่อยๆถูนะคะ พยายามสำรวจด้วยนะว่าเราถูทั่วหรือยังนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันนะคะ เชื้อโควิด สิบเก้า ได้ด้วยนะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูฟ้าขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ในหน่วยเรียนรู้ร่างกายเนาะ ส่วนคลิปถัดไปจะเป็นหน่วยอะไรติดตามชมในหน่วยถัดไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย